ยางป่วยมือถือเสือเป็นขนาดนี้ โอ้นี่ขนาดเตี้ยนี่นะ
แม่เป็นยังไงบ้างวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้แม่ไม่เจ็บเลย
อ่า
อืม
ดีจัง อืมพ่อเป็นยังไงวันนี้ เหมือนเมื่อวาน
เหมือนเมื่อวานไม่เข้าใจ
<laughs> คือไม่เจ็บเนาะ
อ๋อคือไม่
ปกติ
แต่เมื่อวานนี้พ่อออกแรงมากนะ พ่อไป
ไปตัดหญ้า
ไปตัดหญ้าสะพายหลัง
อืม
สะพายบ่าด้วยเลยน่ากลัว
อืม อืม
อยากบอกให้คนที่ไปรับการปรับสมดุลนี้ จะต้องทำอย่างเคร่งครัดก็คือหลังจากปรับสมดุลแล้วต้องไป ออกกำลังกายเก้าท่า แต่ว่าถ้าเป็นปวดเข่าเหมือนอย่างแม่นี่ คงจะต้องเพิ่มอีกสามท่าที่เขาจะสอนวันนั้น
อืม
วันที่เราปรับสมดุล
อืม
ต้องทำอย่างเคร่งครัดเนื่องจากว่า วันแรกแม่ไม่ได้ทำแล้วก็พอนึกขึ้นมาได้ก็ทำส่งเดช <laughs> คิดอยากจะทำท่าไหนก็ทำ มันมันไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยโอเคอันนี้หมายถึงว่า อ่ามันไม่ไม่ดูแข็งแรงถึงแม้ว่าจะไม่เจ็บก็ตาม แต่พอทำแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นโดยเฉพาะการลงน้ำหนักที่หัวเข่าด้านที่เจ็บมันทำให้รู้สึกว่าขาแข็งแรงขึ้น
อืม อืม เอาค่อยๆค่อยๆโชว์มันเป็นยังไงบ้างมันมันยกมันงอได้แค่ไหนค่อยๆนะค่อย
อ๋อมันงอได้ตอนนี้นี่ยืนยังเรายังไม่ได้พูดอันนั้นอ่าก็งอได้อย่างนี้
ๆอ่าอ่าอ่าพอแล้ว อืมอืม
งอได้เลยค่ะถ้านั่งนี้ก็จะงอได้ถึงหน้าอกเลย
อืม อ่ะโทษอ่ะไม่เป็นไรเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม ค่ะ แล้วต้องอย่าลืมนะคะว่าต้องไม่กินยาแก้อักเสบแก้ปวดและและไม่สวม supporter ก็คือสนับเข่าดิฉันเรียกมันแม่เรียกมันว่าสนับเข่า
อืม อืมอืม
ค่ะ
อ่า อ่าเพราะอะไรคะ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้เปิดลมเขาบอกว่าเขาเปิดลมไว้แล้ว
คุณหมอบอกใช่ไหมอืม อืมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะคือเราต้องให้กล้ามเนื้ออะไรของเราอ่ะมันมันได้เรียนรู้ในการทำงานปกติ
อ๋อใช่นะ
เออถ้าเราไปไปใช้ยาหรือว่าใช้ supporter มันจะมันจะเรียนรู้ว่ามันจะไม่ทำงานมันจะคอยพึ่งยาพึ่ง supporter อะไรอย่างงี้ไงอืม
ใช่ ตอนนี้แม่เห็นไหมแม่ยืนแม่ยังลงน้ำหนักที่หัวเข่าซ้ายที่ที่เจ็บแล้วก็พักขาข้างขวา
อ่า อ่า
แต่เดิมนี้ไม่กล้าลงน้ำหนักแล้วก็
อืม
พักขาข้างซ้าย
อืม
แต่ตอนนี้นี่แม่พักขาข้างขวา
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ